ครับตอนนี้เราก็เตรียมแฟนัทตัวใหม่นะครับ สองหุ่นนะครับจะใส่ท่อเนี่ย ให้ลองเกลียวกันนะลองเกลียวกับตัวนี้ จะใส่ตัวนี้เป็นเกลียวเดียวกันนะครับ ตอนนี้เป็นสามหุ่นอยู่ตัวนี้สวมตัวนี้จะเชื่อมนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเชื่อมเราต้องนี่ก่อน ต้องตัดนี่ออก เดี๋ยวบานแฟร์ตัวนี้ก่อนเอาง่ายก่อน บานแฟร์กันนะครับ เอ้านี่หัวที่มันก็มีนี่หว่าหัวขยาย เออลืมเลย
ชอบของใหม่
โอ้
ของใหม่ดีกว่าเยอะ
มีแล้วไม่มาใช้โอ้เสียงตัวเอง
ของเก่า ของเก่ามันรุ่นเก่าแล้วช่างแมวเปลี่ยนรุ่นใหม่ไป
เลย ลืมไงว่าเห็นที่ไหนว่าของของตัวเองเนี่ยได้มีอยู่แล้วไม่มาใช้
ยังอยู่ในลังเลย ว่ากล่องนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลย
อ๋อ
แล้วนี่ในนี้หายไปแล้วต้องใช้แล้วตอนนี้ ในรถก็ไม่มีอะเมื่อกี้ไปเลย
อยู่ไหนวะ
มันหล่นอยู่ข้างล่าง
โอเคสองหุ่น โอเคนี่สองหุ่น ตัวสองหุ่นมันไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่ตอนนี้
รื้อไปรื้อมาไปเจอครีมเหลืองโหดีเว้ย
อืม
หาอีกอย่างไปเจออีกอย่าง
อืมดีแล้ว แน่นอนจริงฮะ ไอไอ
เมื่อวานหาไม่เจอ
ไอตั้งใจหาไม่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 เคยเจอฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็เจอเองอะ
อืม
ถ้ามันอยู่ในรถอะ
อืม ดูนี่เห็นว่าสองหุ่นมันไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่นะ เอาบันแฟร์กันนะฮะ ว่าอยู่เห็นที่ไหนวะของตัวเองมีอยู่ ไม่ซื้อ
ไม่รู้นึกว่ารุ่นใหม่นั่นรุ่นใหม่ก็เยอะ
ของตัวเองมีแล้วไม่ใช้ เชื่อจริงเลย ไม่ได้ใช้จนลืมเลย ลืมไปว่าตัวเองมีอยู่แล้ว ว่าอยู่ซื้อเหมือนจะซื้อมาแล้วนะ แต่ถ้าถ้าช่างหนูแม่ขึ้นมาก็ยังไม่รู้เนี่ย
เอาของเครื่องแมวเองนะ
เอออ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวบันแฟร์จะ
โอ้มีคนเติมเสบียงให้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นให้ช้า เดี๋ยวบันแฟร์นี่กันนะฮะ
ท่อคนละไซส์เหรอ
อืมคนละไซส์
พี่ผมว่าครับ
คนละไซส์คนละไซส์
เอ็มสปอร์
อืม เพิ่มพลังเพิ่มพลัง ช่างช้างมาเพิ่มพลัง
เนี่ยครับช้าง
อืม
สู้ๆครับ พี่
โอ้โห
ให้ลูกพี่สู้ไว้ก่อน
เนี่ยทำละเนี่ย
ปิดไปเลยช้างปิดไปเลยเสียงระเบิดเสียงเพลงมันเข้า
หลังคาทะลุเลยครับเนี่ยช่างช้าง เนี่ยเนี่ย
เออมันลืมเอา ราคาเข้ามา
อ่ะนี่นะครับมันแฟร์ แล้วก็ตัดนะครับ
เรื่องปกติ
ใช้ประมาณ
ถ้าขึ้นไม่ระวัง
ต้องระวังหน้างาน ไม่แน่ไม่นอนนะครับ อาจจะมีเสียงพัดลมแทรกนิดหน่อย
ขนาดไม่ได้ยกไฟร้อนยังร่วงเลย
<laughs>
ไม่นาน
ไม่ช้าว่ายกคอยร้อนยังร่วงเลย
ถ้ายกคอยร้อนสงสัยต้องร่วงไปแล้วพี่
ยกคอยร้อนใส่ลงไปทั้งทั้งคอยร้อนทั้งคน โอ้แล้วต้องหาไม้วางเคสนี้ผมหาไม้วางอย่างเดียว
ครับ
นิดๆหน่อย แต่ถ้าล้างอ่ะไม่ไม่ออกไปข้างนอกเลยนะรุ่นนี้ อยู่ด้านข้างเอา แปะปุ๊บนะครับให้พอดีนะครับ
สวย
โอเคตัวนี้เราก็ ต้องตัดนี่ ตัวนี้ ตัดท่อตัวนี้ได้สามหุ่นนะ เดี๋ยวดูแล้ว
สองหมุนกับสองหมุนเจอกัน
ต้องตัดนะครับเดี๋ยว วัดก่อน กะให้เชื่อมได้พอดีนะครับ กะให้แฟร์เข้าได้พอดี สวมเข้าสัก ประมาณนิ้วหนึ่งอะไรประมาณนี้ บางสิ่งบางอย่างก็ต้องดัดแปลงนะครับไม่ใช่ว่าจะเป๊ะๆนะครับ ถ้าเป๊ะๆมันก็ง่ายนะ ถ้าเป๊ะก็ต้องมาสั่งรุ่นที่ตรงนะครับ บางรุ่นมันก็ ไม่ใช่จะมีเบิกได้เลยนะครับ แต่แทนได้ก็แทนไปนะครับบางอย่าง ใจแทนได้ทุกยี่ห้อนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเบิกอะไรได้ ตัวนี้แล้วก็เอาแฟร์
โอ้โหเอา
ตัวใหญ่ไงไว้ใช้
ใส่มาให้เลยเหรอ
ครับ
อ่าตัวนี้ก็อย่างนี้
เหมือนที่ เหมือนที่แมวบอกเป๊ะ
อืม
ไม่ระบาด
ตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็อย่างนี้นะครับ อ่าทำท่าทำทางขันไว้กัน อืม นะฮะค่อยเชื่อมนะครับ อืมขันพออยู่กัน ไม่เห็นอะไรนะครับนี่
เชื่อมนะเชื่อมทางไว้
ง้างออกมาเชื่อมกัน อ่ะก่อนเชื่อมก็ต้อง ก็ควรระวังครับอ่ะอันนี้ ทางนี้ ต้องเปิดเกจฝั่งนี้นะครับ ให้อากาศออกนะครับ
ไม่มีแล้ว เดี๋ยวแรงอัดระเบิด
เปิดเกจนะครับโล ด้านขวาซ้ายเปิดซ้าย
เปิดให้ระบายครับ
เปิดให้แรงดันแรงอัดออกนะครับ เดี๋ยวมันจะ ระเบิดได้
เชื่อมทุกครั้ง
อืม คือเราล็อกแล้วแล้วก็เปิด ให้มีอากาศออกฝั่งโน้น โอเค
เพื่อความปลอดภัย
มา ปิดพัดลมครับตอนนี้จะเชื่อมแล้ว ปิด หัวเชื่อมกันนะครับ
อีโคโน
แต่แกนว่าจะเปลี่ยนแล้วมันจะเปลี่ยนหัวซื้อใหม่ไม่เปลี่ยนเลย
ซื้อมาเหรอ
ซื้อแล้วนะ ซื้อไอ้เนี่ยทั้งชุดมาเลย ต้องเปลี่ยนทั้งสายด้วย ปิดแกนข้างล่างก่อนแล้วกัน ข้างบนของเยอะ ปรับร่างให้โอเคกันนะฮะ ยังไงก็ไม่เจอแจ็คพอตนะ มีปัญหาลูกหลอดออกซิเจนเนี่ย ตลอด
ใช้ได้เลยครับตัวนี้
เอาจริงแล้วนะครับ
ไม่ต้องปรับเลย
ต่อล่างประบนนะครับ
อุ้ย
งูอย่ามาใกล้มาก
เดี๋ยวถอยละ ลืมไป ถ้าอยู่ขวาพอดี
แป๊บนึงไม่ถนัด
ถ่ายไกลๆก็ได้ไม่มีปัญหา
ไม่ไกลก็ได้ ขอชิ้นงานให้แดงก่อนนะครับ ใส่
แดงแล้วค่อยเอาใส่เอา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 
อ๋อเดี๋ยวนะ
เงียบจริงๆ
เล็กๆนะฮะอันตราย ยางอยู่ด้านข้างเยอะนะครับ ติดมา ใส่ล่างใส่บนนะฮะให้ไหลให้เขาไหลไปเองนะฮะ
สวยนี่ต้องไหลแบบนี้
น้ำยาง ลองดูด้านในกัน
นะสวยไหม มีรูโบไหม
ไม่โบอ่ะให้งูขึ้นไปส่องดู
เอาอีกละ
เอาเอากล้องส่องดู
อันนั้นอยู่
ดูร่องรอย
สวยสวยสวย
อืมโอเค น้ำก่อน
ไม่ได้เช็คนะครับรอยรั่ว
อืม
เพราะมันร้อนครับ
โอเค เอาที่ช่างหนูต่อนะครับ
ทำให้ลื่น ที่ทาๆเนี่ยลื่น
ร้อนอยู่ร้อนอยู่ อ่ามันกล้องไม่ชัดวะเนี่ย อ่ะชัดแล้วอ่ะ ตรงใช้เบอร์อะไร
เบอร์อะไรไม่รู้
อ่ะอ่าเบอร์สิบเจ็ดนะเบอร์สิบเจ็ด
อ๋อ เดี๋ยวหาไม่มีแล้วด้วยตรงนี้
อ่ะ อ่าอะไรไม่ไรเอาไปเลยแจเลื่อนอะไรครับ
ลองดู
เอาสะดวก
อ่า
เบอร์อะไร
เบอร์สิบ
สิบสามสิบสาม
เก้า สิบเก้าสิบสาม
เฮ้ยเก้าเองไหนท่านเอ้ย
แม่งดูกลับหัวนี่ไงดูเลย
อ๋อ โอ้ย
แม่งเหมือนเลขเก้าเลย
ไอ้หนูนี่แน่นอนจริง เอาหันกุญแจไปทางนู้นนู่นเอาเบอร์สิบเจ็ดหันไปทางนู้นนี่
อืม
ฟันมันน่ะ จับกุญแจผิดด้านเบอร์สิบ
อะไรเนี่ย
หันกลับกัน
เนี่ย เนี่ย
เออเออ
ทำไมต้องทำไง
เอาแล้วก็มันดันน้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักไปทางนู้นไงเออ
ต้องให้มันกลับกันเหรอ โอ้ยอันนี้ไม่ต้องขันแน่นหรอก
เนี่ยก็รั่วท่านไม่แน่นอีกหนูนี่
ท่อบี้หมด
อ่าปัดไว้
เอาเต็มเลยนะ
อ่า โอเค
พอแล้วพอแล้ว
อ่าอ่า อ่ะ
เสียวเสียวเสียว
อ่าช่างช้างเตรียม
ครับพี่
อ่ะต่อต่อ โอ้ไม่ต้องไม่ต้องออกไปอยู่ข้างในนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวมันหลังคาพังอีก
อ่ะมาเอาสายเอาสายสีเหลืองมา
ยังไงจะช่างช้างเลย
อืม
จะให้อยู่ช่างแมวมุกเยอะหน่อยนะ
อืม
อืม
ไปที่เหลืองต่อ
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวท่อไฮนี่
แซวไปแซวมาคลิปจะได้ไม่เงียบ
ถอดจุกนี้ออกกัน อืม โอ้น้ำมันเยิ้มเลยอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะเสียบเครื่องเครื่องหน่อยให้หนู ปลั๊กมา เปล่าเปล่าอัดก่อนอัดก่อน
อาคารแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันดูดดูดน้ำมันเข้าไปก่อนแป๊บนึง
ครับ
เสียบปลั๊กก่อน เดินเครื่องเราจะอัดแรงดันเช็ครอยรั่วอ่าเสียบเลย
เอายัง เสียงดังสนั่นเลย
อืม ไม่หล่นแล้วโอเคอ่ะใส่เลยครับ ใส่เลยเช็ครอยรั่วกันนะครับอัดแรงลมเข้ากัน อืมดูเกตเราแรงลอยลอยตัวไอ้นู่นอยู่ อืม โอเค อ่ะยกมายกมา เกตละลายยัง อืม
โอ้ติดติดอุ้ย
อ่าอ่า
ติดเลยพี่
ฮะ
ติด
ไม่เป็นไรวางไว้นั่นน่ะ
เดี๋ยวมันเตี๋ยวไม่ฟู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 
อ่ามันรั่วออกไอ้ไปงัดมันไปงัดหัวไง
เดี๋ยวไปคัน ครับยังไงพี่
ไม่เป็นไรมั้งไม่เป็นไร
ครับผม
อะไรยายปีนเยอะ
ครับ
ไม่งัดก็ไม่รั่วหรอก
ครับผม
เดี๋ยวอัดหกสิบเจ็ดสิบ
มามาเอากล้องมา มาเอากล้องมา
อ่าไม่เป็นไรช่างนูรอรอถอดปลั๊กเลย เทสรอยรั่วแป๊บเดียว
อันนี้อัดลมเข้านะพี่
อืมใช่ใช่ใช่ อัดสักแปดสิบก็พอแล้วมั้งเอาละช่างนูถอดปลั๊กเลย
อ๋อถอดปลั๊กมันก็จะค้าง
อืม อ่าลงฟุบๆเลยเว้ย
รั่วตรงนู้น
มันรั่วทางนู้นแล้วมั้งเอาช้างช้างไปดูแล้ว ข้างในไม่น่ารั่วนะ
เดี๋ยวดู เทให้หมด
อืม เอาไล่ก่อนไล่ก่อน
อย่าไปพูดว่ามันรั่ว
หืมรั่ว
ไม่รู้
ข้างในไม่น่ารั่วนะท่าน
เดี๋ยวดูกัน
ไอ้เกตวัดนั่นแหละตรงนู้นอ่ะของช้างช้างอ่ะมันหลุดออกมา อ่ะ รั่วไหม
อืม
เนี่ยพี่ผมเหลี่ยมตรงนี้ด้วยพี่
อ๋อซื้อบอกหกเหลี่ยมเหรอ อ๋อเอาขันขันหกหกปิดรูไว้ก่อนขันปิดไว้ก่อน
ไม่รั่ว
อ่าอ่าอ่า เอาขันปิดปิดไอ้ไอ้ฝามันก่อนไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ฝาปิด
ไอ้ฝาปิดมันนะเออเออมันรั่วออกฝาไง อ่าอันนี้มัน
จริงๆก็อย่างนี้ไม่เป็นไรอ่ะพี่
ไม่เป็นไรปิดไอ้นั่นก็หายรั่วแล้ว
อ๋อ
ประแจเลื่อนมียัง ขันปิดไว้น่ะ
พี่หนูขอประแจตัวใหญ่เลยครับ
มาประแจเลื่อนหน่อย อ่ะ หยุดหยุดหยุดตกยัง อ่ะตอนนี้หยุดอยู่ที่สี่สิบ ครับมีซึมตรง ตัวสวิตช์วาล์ว ฝาปิดพอพออยู่เฉยๆพี่
ครับพี่โอเค
อ่ะพออยู่โอเค
ครับ
เป็นสี่สิบเนาะ
ครับเป็นสี่สิบพี่
อืม ช่างหนูไม่เจอรอยรั่วเนาะ
ไม่มี ไม่รั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียบปลั๊กดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวอัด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 เข้าอีกทีกัน เมื่อกี้ยังไม่ได้ปิดเกนะ ขึ้นอยู่ปะโอเค อัดแรงดันใหม่อีกรอบนะครับ เดี๋ยวอัดแปดสิบอีกรอบไม่ขึ้น อะไรอัดก่อนเดี๋ยวค่อยขันปิดตัวนี้ โอเค อ่ะแปดสิบกว่าหมุนปิด ขวานะครับ อืมเทสแรงดันสักพักนะครับสัก สิบนาทีว่าแรงดันตกไหมนะครับ ถ้าไม่ตกก็คือไม่รั่วแล้วล่ะ ตรงนี้ก็ช่างหนูก็โอเคแล้วนะ อ่ะท่านม้วนเก็บสายเข้าเลยเก็บใส่ร่างใส่ล่างเลย โอเคระหว่างนี้ก็คงจะรอนะครับ ตัวนี้คงไม่ต้องให้ช่างหนูเขาเก็บสาย ผมไม่ต้องถ่ายนะครับบางจุดผมจะตัดออกไป